หนึ่งสัญญาณเตือน ควรไปต่อหรือถอยดี เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ค้างคาใจ แม้กระทั่งตอนที่ผมเป็นสมัยวัยรุ่นนะครับ เมื่อไม่กี่ปีมานี้นะ ผมก็เคยมีคำถามนี้ในใจ แล้วก็เนี่ยทุกวันนี้นะครับก็จะมีคำถามนี้มาเสมอนะครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเลยนะ ที่บอกว่าเกิดเหตุการณ์งี้งี้โค้ชเอมคะ จะไปต่อหรือถอยดี อะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าจีบไม่ติด จีบแล้วผู้ชายไม่สนใจจะไปต่อหรือถอยดี ดูยังไงคะโค้ชเอ็มอ่ะคลิปนี้มีคำตอบนะครับ และนี่คือหนึ่งข้อที่คุณต้องเตรียมถอยแล้วนะครับ นั่นก็คือไม่มีสถานะ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม ที่เหมือนกับคุยกันดี หรือบางคนอะเหมือนจะคบคบกันด้วยเอออาจจะไม่ได้บอกว่าคบกันแต่ว่าทุกอย่างมันก็คือการคบกันอะเข้าใจไหมคุยกันขนาดนี้ วันหนึ่งขนาดนี้ชวนไปเที่ยวขนาดนี้ชวนไปเล่นเกมขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีสถานะเว้ยเพื่อนมาถามว่าเออตกลงคบกันเหรอ เราก็ไม่รู้ คือไม่กล้าจะตอบว่าเต็มปากว่าคบกันก็ไม่ได้อีก หรือเวลาไปเจอใครเขาก็ไม่เคยบอกว่าเราคือแฟน แต่ก็คุยดีนะบางทีแชทก็คุยกันตลอดเวลาปรึกษากันตลอดเวลา แต่ทำไมเรายังไม่มีสถานะด้วยกันสักที สถานะเพื่อนก็บอกมาเลย สถานะแฟนก็บอกมาเลย ไม่มีสักที ถ้าเกิดคุณเจอลักษณะนี้นะครับ ผู้ชายอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขากำลังดูคุณอยู่ หรือผู้ชายบางคนก็รู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ ก็ขอคุยเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ชายรู้สึกว่าเขาชอบคุณ หรือเขาเป็นคนจีบคุณ หรือเขาต้องการได้ใจจากคุณ เขาจะทำทุกวิถีทางครับ เขาจะหาทุกเวลาครับ เขาจะหาทุกๆสิ่งที่จะชนะใจคุณให้ได้เร็วที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดสัญญาณบอกว่าเขาไม่มีสถานะเลย เขาไม่เคยบอกสถานะกับเราเลย เราจะอ้อมค้อมแค่ไหน เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนไปถามอ้อมค้อมแค่ไหน ไปถามตรงแค่ไหน เขาก็ยังไม่ตอบ นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับ ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รักคุณ เขาอาจจะยังมองคุณไปเรื่อยๆ นั่นก็คือให้คุณตัดสินใจได้เลยครับว่า ฉันจะไปต่อหรือถอยดี ก็ไปสักทางหนึ่ง ไปให้มันสุดนะครับ ถ้าถอยก็ตัดใจซะ ตัดทุกอย่างซะ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปต่อ ก็ต้องเพิ่มเสน่ห์ของคุณเยอะๆนะครับ มันก็มีวิธีเนาะ แต่ว่าอันดับแรกคือตัดสินใจซะว่าคุณจะไปต่อหรือถอยดี ไม่มีผิดครับ